สวัสดีครับ บริษัท Blue Origin ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก Jeff Bezos เนี่ยได้ประกาศเปิดตัวเครือข่ายดาวเทียมที่ชื่อ TeraWave นะครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Starlink ของบริษัท SpaceX ของ Elon Musk นะครับ โดยบริษัท TeraWave เนี่ยระบุว่าจะให้แบนด์วิดต์สูงถึง หก เทราไบต์เลยนะทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดพร้อมใช้งานได้ทุกพื้นที่ทั่วโลก แต่ว่ามีข้อแม้สำคัญนะครับ คือคนทั่วๆไปอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ลองใช้งานนะครับ เพราะว่าเครือข่ายนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อลูกค้ากลุ่มองค์กรใหญ่ที่เป็น Data Center หรือว่าสำหรับรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่เพื่อ User ทั่วไปแบบประชาชนทั่วไปใช้ได้เหมือน Starlink นะครับ โดย Blue Origin เนี่ยวางแผนจะส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่อวกาศในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยเครือข่าย TeraWave เนี่ยจะประกอบด้วยดาวเทียม ห้าพันสี่ร้อยแปด ดวงนะครับ ที่เชื่อมต่อกันด้วยเลเซอร์ โดยแบ่งเป็น ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ดวงเนี่ยจะอยู่ในวงโคจรต่ำนะครับ หรือว่าเรียกว่า Low Earth Orbit ที่จะเชื่อมต่อกับพื้นดินด้วยคลื่นวิทยุปกตินะครับ ให้ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิกะไบต์ per second ต่อการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดวงเนี่ยจะอยู่ในวงโคจรกลางนะครับ หรือว่าเรียกว่า Medium Earth Orbit นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวหลักที่ทำให้ได้ความเร็ว หก เทราไบต์นะครับ Dave Limp ซี อี โอ ของ Blue Origin เนี่ยโพสต์ใน LinkedIn นะครับ ว่าเครือข่ายนี้เนี่ยถูก Purpose Built for Enterprise Customer ก็คือออกแบบมาเพื่อลูกค้าองค์กรโดยเฉพาะต่างจาก Starlink นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมีดาวเทียมเยอะที่สุดและให้บริการลูกค้าหลายล้านคน หรือ Project Kuiper ของ Amazon ที่ก็มุ่งเป้าไปที่ผู้ใช้จำนวนมาก TeraWave เนี่ยจะจำกัดลูกค้าประมาณไม่เกิน หนึ่งแสน รายนะครับ โดยเน้นที่หลักหมื่นถึงหมื่นกว่าองค์กรที่ต้องการการเชื่อมต่อที่เสถียรและเร็วมากสำหรับงานสำคัญสำคัญนะครับ แล้วไอ้ความเร็ว หก เทราไบต์ per second เนี่ยมันเร็วแค่ไหน หก เทราไบต์เนี่ยคือความเร็วการเชื่อมต่อข้อมูลที่เร็วอย่างเหลือเชื่อนะครับ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในบทความนี้ที่พูดถึงความเร็วแบบ bidirectional นะครับ เปรียบเทียบกับความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านแบบทั่วไปในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านเฉลี่ยในไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน เมกะไบต์ per second นะครับ Starlink หรือ Project Kuiper เนี่ยจะได้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย ถึง ห้าร้อย เมกะไบต์ per second สำหรับดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าถ้าอัปโหลดเนี่ยความเร็วก็จะ drop ลงมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่า หกพัน เทราไบต์ per second เนี่ยเท่ากับ หก ล้าน เมกะไบต์ per second เลยนะครับ คือถ้าให้เทียบกันเนี่ยก็คือจะเร็วกว่าอินเทอร์เน็ตบ้านแบบทั่วไปประมาณ หกพัน ถึง หกหมื่น เท่านะครับ ลองมาเทียบเป็นขนาดไฟล์นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ขนาดหนึ่ง เทราไบต์เนี่ยที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตหนึ่ง กิกะไบต์ per second เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สองจุดสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ที่อินเทอร์เน็ตระดับ หก เทราไบต์ per second จะใช้เวลาแค่ หนึ่งจุดสาม วินาทีเท่านั้น ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็ไอ สิ่งที่ TeraWave จะเข้ามาช่วยเนี่ยก็คือด้านการ เอ ไอ Training ขนาดยักษ์นะครับ ส่งข้อมูลระหว่าง จี พี ยู หลายพันตัวพร้อมกัน เช่นโมเดล เอ ไอ ขนาดหลายล้านพารามิเตอร์นะครับ เชื่อม Data Center ข้ามเมืองข้ามประเทศ ย้ายข้อมูลมหาศาลแบบ Real Time เช่น Cloud เอ ไอ Scientific Computing หรือว่าใช้ในเรื่อง High Frequency Trading หรือว่า Simulation ซึ่งทาง TeraWave เนี่ยก็คาดว่าจะเริ่มปล่อยดาวเทียมดวงแรกในช่วงไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยจะใช้จรวด New Glenn ของ Blue Origin เองซึ่งเพิ่งปล่อยสำเร็จครั้งที่ สอง เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ยังกำลังพัฒนาต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วทำไม Blue Origin ถึงตัดสินใจที่จะทำ TeraWave ตอนนี้นะครับ เพราะว่า เอ ไอ Boom เนี่ยทำให้ demand สำหรับ Space Based High Bandwidth Connectivity เนี่ยพุ่งสูงมาก โดยเฉพาะการสร้าง Space Data Center หรือว่าซิงค์ข้อมูลระหว่าง Ground Data Center ที่กินพลังงานมหาศาลบนโลก Jeff Bezos เนี่ยต้องการส่วนแบ่งในตลาด Satellite Comms ที่ Elon Musk ครองอยู่นะครับ Blue Origin เนี่ยอาจจะยังช้ากว่า SpaceX ในเรื่องของ Launch Cadence นะครับ ดังนั้นการ deploy ดาวเทียม ห้าพันสี่ร้อยแปด ดวงเนี่ยอาจจะใช้เวลานานกว่าที่คาดเดาไว้ก็ได้นะครับ